สวัสดีครับ อันนี้ก็ Unboxing Intel Arc 7 แบรนด์ Sparkle นะครับ รุ่น Titan OC Edition RAM 16 GB ตัวนี้ Unbox เฉยๆ เดี๋ยวผล test ตามมาอีกที ก็ผมได้มาราคาถูกเลย ได้มาอันนี้เป็นรุ่น 16 GB ได้ตอนช่วง 10 10 เพิ่งสั่งของเพิ่งถึง ได้มา 8,500 คือลดจากร้านนะลด Shopee ทีหนึ่งได้มา 8,500 ซื้อต้องการเอามาลองส่วนตัวแล้วก็เอามาไว้สำรองแล้วเป็นการทำงานนะครับ เดี๋ยวมีผล test ตามมาแหละ ตัวนี้ก็ <coughs> เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ตอนนี้มีอยู่ในไทยก็คือเป็น Sparkle นำเข้าโดย ARC Ascenti Resources นะครับ ถ้าเป็นตัว Non-Ref ของ ARC ก็จะมีตัว ASRock ตัวหนึ่งแต่ ASRock ถ้าเป็นรุ่น A770 จะไม่มี 16 กิกตัวนี้เป็น 16 กิกตัวแรกแต่จริงๆ เดี๋ยวมาดูกัน Sparkle นี่ก็เป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับ เคยทำ NVIDIA สมัยพระเจ้าเหาครับ นานละจำไม่ได้ละ ยุคนู่นอ่ะ300 400 ครับ GTX 300 400 500 600แถวๆนั้นมั้งแล้วก็หายไปนะครับ ก็นี่ก็คือ Intel Arc 7 Support เทคโนโลยี XeSS Super Sampling นะครับ DirectX 12 Ultimate Arc 7 เป็น 16 GB Edition บนก็ Sparkle Arc นะข้างก็ไม่มีอะไร ด้านหลังก็ ไม่มีอะไร บอกว่าต้องการ power supply 650 วัตต์ขึ้นไปนะครับ 650 วัตต์ขึ้นตรงนี้ resize บง resize bar ก็ว่าไป แต่ว่าตัวเนี้ยเสียอย่างหนึ่งก็คือตัวพอร์ตนะครับ HDMI ยังไม่ใช่เป็น 2.1 แต่จริงๆ ถ้าเป็น ARC ทั่วไปมันจะ support Display Port ก็เป็นแค่ 2.0 นะครับ ไม่ใช่ 2.1 ถ้าเป็นตัวของ ASRock ครับ จะเป็น Display Port 2.1 มั้ง แล้วก็ HDMI 2.1 เหมือนกัน ตัวนี้เป็นแบบลดต้นทุนอะแต่ว่าก็ไม่ให้สาระสำคัญอะไรอะผมต้องการการมาใช้ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะครับภาพมากนี่เพิ่งถึงเลยครับ เปิดซิง เปิดทางไงดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะฮะกล่องลงมา เป็นกล่องกระดาษ เปิดทางไหนวะ ทางไหนวะเนี่ย นี่หรือเปล่าเปิดทางนี้ ทางนี้ ปุ๊บ นี่ก็มี ปุ๊บแถมเกม มีคีย์ด้วย นี่เป็นเกมอะไรวะ Gotham Knight นะครับ แต่ผมไม่รู้ redeem ได้ไหมนะ Gotham Knight กับตัว Ghostbuster Spirit Unleashed นะครับ เดี๋ยวว่ากัน นี่ครับ พระเอกเรามาแล้ว แถมอะไร เป็นตัวที่ค้ำคัดจอนะครับ เป็นอลูมิเนียม นะครับ สี เหมือนตัวการ์ดเลย แล้วก็มีโลโก้เป็น Sparkle Sparkle แกะอยู่ นี่เป็นที่ยึด แต่คงไม่ได้ใช้ครับ ที่ยึด เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แล้วก็มีตัวนี้ตัวฐาน น่าจะประมาณนี้ แล้วเป็นตัวยึด ติดว่าเขียนว่า Sparkle ตัวการ์ด สามพัดลม ตัวกล่องก็ข้างล่างก็ ไม่น่ามีอะไรละ ไม่มีอะไร ลงไป การ์ด ครับก็อยู่ในซองกันไฟฟ้าสถิต เนาะ ข้างหลังก็มี backplate นะครับ แกะไม่ออกครับ การ์ดไม่ได้หนักมากนะครับ ก็มี I/O มีเป็น Sparkle นะครับ มีจุกมาให้ อันนี้มี อะไรเท่าไหร่วะ DisplayPort DisplayPort HDMI DisplayPort มีDisplayPort 3 นะครับ 1 2 1 2 แล้วก็ 3 นี่ HDMI ช่องเดียว HDMI 2.0 DisplayPort 3 ช่องเป็น 2.0 นะครับ ด้านหน้าการ์ดก็เป็นการ์ด3พัดลม พัดลมเป็นแบบ Axial Fan นะครับแล้วกวาดลมก็คือรอบข้างตรงนี้จะเป็น มีไม่ใช่พัดลมเพียวๆ มันจะเป็นแบบ คล้ายๆของ ASUS นะครับ ที่มันจะมีแบบวงกลมวงกลมอยู่ด้านข้างนี้ด้วย ใช้กวาดลมและพัดลมแบบ Axial 3 ใบพัดนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Sparkle ไม่มีไฟนะครับพัดลม ตัวซิงก์ก็ อันนี้เป็นพลาสติก ตรงนี้จะเป็น เขียนว่า Intel Sparkle ตรงนี้จะมีไฟบอกถึงความร้อนของการ์ดจอ ถ้าเย็นก็สีเขียว ถ้ามันขึ้นไปสีส้มถึงแดงก็จะเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นไป ใช้8ไฟไฟเลี้ยง 8 พิน 2 ช่องนะครับ ที่เสียบเป็นสีฟ้า PCB ก็เป็นสีฟ้านะครับ อันนี้มี backplate backplate เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มียันหัวน็อตอยู่กันแกะนะครับ ตัว heat pipe heat pipe มีกี่อันวะผมไม่แน่ใจว่า heat pipe มีกี่ช่อง หนึ่งกี่ช่องวะนับตั้ง1 2 1 2 3 4ตรงนี้5ประมาณ heat pipe ประมาณ5นะครับ นับไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเท่าไหร่ นี่เท่านี้แหละ นี่คือด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย มีเจาะรูไว้ ให้ลมออก อันนี้ก็มีด้านหลังการ์ดก็คือเจาะรูตรงนี้เป็น ในการ์ดใหม่ๆเป็นอย่างนี้หมดครับ เจาะให้พัดลมออก Sparkle ตรงนี้ไม่มีไฟนะตรงนี้ PCI Express เป็น PCI Express 4.0 นะครับ PCB สีฟ้าเลย ประมาณนี้เลย ถ้าเป็น ด้านในภาคจ่ายไฟนะครับมันจะไม่มีตัว Thermal Pad วางอยู่ติดกับ Heatsink ไม่มีตัวอลูมิเนียม มีแต่ตรงนี้ มีสัมผัสกับตัวชิปเลย นะครับ ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวผล test ว่ากันอีกทีครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ